โอ้อย่างกับอยู่สวิตเลยเธอนี่ ตั้งขากล้อง โอ้น้ำตกแรงมากเลย
เนี่ยถ่ายไปให้ดูแรงมากนะ
เนาะแรงคอนพะเพ็ง สวยเนาะ
นั่งรถข้ามวันข้ามคืน
สวย
โอ
มาดู
้
ดู
มันใหญ่เนาะ
เล่นล่องแก่ง
มันใหญ่อ่ะ
เจ๋ง ทำไมมันตกแบบ
โอ้โหหมวกตัวนี้ดัง
สวย สนุกมัว
สวยเปล่าไซโก
สวยค่ะโอ้สวย
<laughs> น้ำตกสวยเปล่า น้ำตกสวย
ถ่ายตรงนี้มันไม่เห็นน้ำตกก็ต้องหาโกสวยสิ
ไม่ใช่ไซโกต้องหันมาทางนี้เตี๋ยหันมาทางนี้ เตี๋ยหันมาดิเตี๋ยหันมาทางนี้เตี๋ยจะถามมาเตี๋ยว่าสวยเปล่า
สวยค่ะ
สวยมากไหม
สวยมากค่ะ
โอเค <laughs> ถ่ายกันไปถ่ายกันมาอยู่ ทั้งกล้องเสร็จยังท่านสุวัสดิ์ลิ้มฝีพันลบ สวยมากเลย ตั้งนี่ถ่ายสี่คนเลย หุยมันใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวก็กิ้งตกลงมาตรงนี้
หูตรงนี้อันตรายมากเลยเนี่ย
เล่นถ่ายรูปดิ แล้วจะไปถ่ายทำไม
ให้มันรู้